สวัสดีเด้อ เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน กระทิงแดงจักหน่อยก่อน ง่วงนอนเด้นอนก็บ่ค่อยหลับปานใด นอนก็หลับๆตื่นๆอืม เสื้อตัวนี้มันใหญ่เกิน ใส่ เอ็ม ที่ใส่เมื่อวานนี้มันใส่ เอส เสื้อผ้าใส่ไซส์ สามสิบห้า สามสิบหก อันนี้มันใส่สามแปด มันเลยตัวใหญ่เนี่ย อื้อหือ แซ่บเบอร์วังอลังการ อ่ะเป็นยังไง เอฟ ซี สบายดีไหมวันนี้เนี่ย ผู้ใดสั่งมาดามเด้ <laughs> ใครสั่งมาดาม กรุณาบอกด้วยนะ ผู้ใดสั่งมาดามกรุณาแจ้งด้วย อืม อย่าตัวเจ้าของ เออ บ่ต้องให้ตัวเจ้าของนะ แต่มาดามก็ บอก เอฟ ซี ตรงๆนั่นแหละว่า ถึง เอฟ ซี สิเป็นจั่งใดนะ ให้มาดามสั่งบ่ บ่เคยสั่ง มีแต่ให้เวลาและโอกาส สั่งเฮ็ดหยัง อืม คนเฮาอยู่นำกันบ่ฮอดร้อยปี เพราะว่ามาดามมีเวลาที่เหลืออยู่ก็ จะให้เวลา ทุกคนที่ เข้ามาติดตามและ ดูคลิปมาดามเนี่ย มื้อนี้คิดบ่ได้ วันหน้าอาจจะคิดได้ ถ้าวันหนึ่งไม่มีมาดามอยู่แล้วอะไรเงี้ย อืม คืออย่างน้อยก็ มาดามก็ไม่โกรธนะ คือให้อภัยตลอด อะไรจะเกิดขึ้นก็ให้อภัยตลอด ให้เวลา แก้ไขและปรับปรุงตัวเอง ทำงานเมืองนอกนะ ถ้ามีปัญหานะ เขาจะไม่ด่ากัน เขาจะไม่ว่า สัตว์ เขาจะไม่ว่า ควาย เขาไม่ว่า เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะคุยกันดีๆด้วยเหตุผล และให้โอกาสกัน คนเมืองนอกนะ อืม เพราะว่ามาดามนี่มีประสบการณ์เยอะไง ก็เลยไม่ว่า ไม่ด่า มีแต่ให้เวลาและโอกาส ถ้าวันหนึ่งให้เวลาและโอกาสแล้ว อ่ายังไม่มีใครคิดจะปรับปรุงตัวเอง ก็คือไม่เป็นไรไม่เป็นไรณเวลานั้นก็คือ ก็คือแล้วแต่เออแล้วแต่อารมณ์แล้วก็ทรงผม เพราะว่าอารมณ์ทรงผมเนี่ยอย่าลืมนะวันนี้เนี่ย เรารวบผมพรุ่งนี้เราอาจจะปล่อยผม เออเพราะฉะนั้นแล้ว เราเนี่ย ตัวเองของเราเนี่ย บางวันหนึ่ง การการที่เราเนี่ย เดือนหนึ่งอะถามว่าเราเคย สะสมความดีไว้ กี่วัน เราเคยรักตัวเองไว้กี่วันสามสิบวันนะย้อนกลับไปดูนะ บอกรักตัวเองกี่วัน แต่มาดามเนี่ยมาร์คทุกวันนะว่าวันนี้ฉันรักตัวเองไหมอะไรไหม วันนี้ตัวเองทำดีแค่ไหนวันนี้ตัวเองทำเลวแค่ไหนเนี่ยมาดามจะ มาร์กไว้ตลอดนะมาร์กไว้ที่ใจเนี่ย สามสิบวันมาดาม ทำให้ผลงานของตัวเองเนี่ยในใจของตัวเองนะว่า วันนี้ฉันเป็นยังไงพรุ่งนี้ฉันเป็นยังไง มาดามพยายามสะสมตัวเองตลอด คะแนนความดีของตัวเองเนี่ยมาดามพยายาม จะไม่ให้มันเสียไปในวันเดียวนะภายในจากวันที่หนึ่งถึง วันที่สามสิบหรือสามสิบเอ็ดเนี่ยว่าวันนี้เรา ทำอะไรให้ตัวเองมีความสุข วันนี้เราทำอะไรให้คนอื่นมีความสุข วันนี้เราทำอะไรให้ ตัวเอง ไม่พอใจ วันพรุ่งนี้ มาดามจะมาร์กไว้ทุกวันในใจเนี่ยนะมี ปฏิทินอยู่ในใจตลอดว่า เราเคยทำอะไรให้ใครเจ็บบ้าง เคย ทำให้ใครเดือดร้อนบ้าง มาดามถามตัวเองตลอดทุกวันนะว่า ถ้าตัวเองทำผิด หรือมาดามทำผิด มาดามจะบอกตัวเองเสมอว่า ขอโทษที่ตัวเองน่ะหนึ่งหลงผิดผิด อ่าขอโทษที่ตัวเองเนี่ย ว่าคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นมาดามเป็นคนขอโทษนะ เออแล้วก็แก้ไขจะไม่ให้มันเกิดอะไรขึ้นใน อนาคตอนางออ่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความดีของมาดามเนี่ยมันตรงไปตรงมา ใครเข้ายังไม่ถึงลึกซึ้งถึงก้นบึ้งของมาดามเนี่ย จะไม่รู้หรอกนะว่า ชีวิตตัวตนของมาดามเนี่ย มันเป็นคนชั่วหรือเป็นคนเลว หรือว่าพาคนอื่นลงเหวหรือว่าพาคนอื่นขึ้นไปเก็บผักหวาน อืม ให้คิดนะเออให้คิด เพราะฉะนั้นแล้วคนมองภายนอกนะอืมระวังมันดีๆนู่นนี่นี่นั่นน่ะ แค่ภายนอกนะอืม เพราะฉะนั้นแล้วให้ศึกษาด้วยตัวของตัวเองอย่าไปฟังคนอื่น คนนั้นว่าอย่างนี้คนนี้ว่าอย่างนั้น เราต้องศึกษาด้วยตัวเราเองว่า มาดามเป็นคนยังไง แก้ไขและปรับปรุง อย่าเอาคำพูดของคนอื่นน่ะ มาใช้ ให้ติดเป็นนิสัย แล้วอย่าเอานิสัยคนอื่นน่ะมาใช้กับมาดาม เพราะว่ามาดามกับคนคนหนึ่งเนี่ย มันคนละคน เออ มาดามนี่เป็นผู้ให้ จะให้มากให้น้อยเนี่ย ถึงไม่ได้เงินได้ทองได้ให้เงินให้คำนะ <coughs> แต่อย่างน้อยมาดามให้ใจไปแล้วนะ ตั้งแต่แรก เริ่มนะ ให้ใจไปแล้วนะ คนเราน่ะ จะมอบรถสิบล้อมาจอดอยู่หน้าบ้าน รถสิบล้อ รถพ่วง รถแมคโครน่ะ มันก็ยังไม่เท่าใจ อืม ให้ใจเนี่ย <coughs> มันไม่มีค่านะ แต่อย่าลืมนะว่ากฎแห่งกรรมน่ะ มันมีค่ามหาศาลเลยนะ มากยิ่งกว่ารถสิบล้อราคา สิบล้านนะ อืม มากกว่านั้นนะ สิบล้านเนี่ย สมมุติว่า เอฟ ซี เนี่ย จะให้เลือกเนี่ย ระหว่างมาดามเนี่ย กับรถสิบล้อคันหนึ่งเนี่ย เอฟ ซี เลือกแน่นอน รถสิบล้อ ขายได้ มีค่ายิ่งกว่ามาดามอีกนะ ในความรู้สึกของคนบางคนนะ แต่คนบางคนอาจจะเลือกมาดามก็ได้นะ อืม เพราะฉะนั้นบางคนบางคนอาจจะเลือกแตงโมก็ได้นะ อืม แตงโมจินตลานั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย รถสิบล้อ ราคาแพง หลายล้าน ถ้าวันหนึ่งมัน เกิดอุบัติเหตุลงเหวไปแล้วเนี่ย ไม่รู้ราคามันจะได้กี่ล้าน ไม่รู้มันจะพาเรามีชีวิตหรือเปล่า ในเมื่อ เราขับรถ ผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย อย่างคบมาดามเนี่ย ผิดพลาดให้อภัย มีปัญหาอะไรในอนาคตหรือ ให้อภัยกินไปเรื่อยๆ น้ำมันก็ไม่ต้องเติม ถ้ามีสิบล้อเนี่ย ลองไม่เติมน้ำมันดูดิ นู่นนี่สึกล้อดูสิ ไม่ต่อประกันดูสิ เออ ทุกอย่างอ่ะ มันอยู่ที่ใจ ทุกอย่างมันที่เงิน คือเงินน่ะหมดกับหมดนะ แต่ใจเนี่ยมันไม่เคยหมด และก็ไม่หมด เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครคบมาดามน่ะ อย่าเอาแต่สายตาหรือเอาหู ให้เอาหัวใจคบมาดามด้วย แล้วจะรู้สึกเลย สิ่งที่มาดามออกมาพูด ทุกวันทุกวันเนี่ย มันมีความหมายไหม ใครบ้างที่จะเสียเวลามาพูดกับเราทุกวันทุกวันเนี่ย มีใครบ้าง มี บางคนจริงใจ บางคนจริงจัง แต่เราไม่เคยเห็นความดีกับเขา เราก็เลยไม่รู้หรอกว่ารสชาติของความเป็น ระหว่างคนดี กับคนที่ไม่ดี แยกแยะไม่ถูกเพราะเราไม่เคยได้บางคนนะ บางคนเขาได้เนี่ย เราไม่ต้องบอกมาดามไม่ต้องบอก เขาจะรู้เลยเองอืมตัวของเขาเองนะเขาจะรู้ สิ่งไหนที่มันเหมาะสมสิ่งไหนที่มันสมควรหรือไม่สมควร เขาจะแยกแยะได้ เพราะว่าเขามีใจ คือมีใจเนี่ยอย่าเอาตัว ตั้งเป็นธรรมะธรรมโม อย่าเอาคำพูดของเราเป็นธรรมะธรรมโม อย่าเอาสมองเป็นธรรมะธรรมโม ให้เอาใจลึกๆก้นบึ้งของตัวเองเนี่ย มันมี ธรรมะธรรมโมอยู่ในหัวใจไหม อย่างมาดามเนี่ย ใครก็ได้เออแต่งตัวไปวัด ใครก็ได้ เฮ้ยวันนี้กูจะไปทำบุญนู่นนี่เนี่ยกูเป็นคนดีนะมาดามสามารถเข้าวัดทุกวันด้วยนะ ตืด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 ภายนอก เป็นผู้ดีไม่พระนะ แต่ภายในน่ะ คุณรู้หรือเปล่าว่าข้างในฉันเป็นอะไร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้า เอฟ ซี อยากรู้นะ ถามใจตัวเอง ถ้าใจตัวเองเนี่ยมีธรรมะเพียงพออยู่แล้วในใจของตัวเองเนี่ย มันธรรมะของตัวเองเนี่ยให้มันกองเหมือนจอมปลวกนะมันแข็งนะปลวกนะปลวกที่มันเป็น แข็งๆนะ คนอื่นเขาจะมาเซะมาหะมาอะไรมันแข็งนะ หมายความว่าแรงบุญของเราอยู่ในใจเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเข้าวัดก็มีบุญอะ ไม่จำเป็นต้อง หอบเงินร้อยร้อยร้อยล้านนะเข้าวัดนะ มันไม่จำเป็นแต่ถ้าเราต้องการไหมได้แต่ว่า อย่าไปแต่ตัว เอาหัวใจไปด้วย อย่าเอาแค่สมองไปว่าโอ้อันนี้กูจะทำบุญร้อยล้านนะอุ้ยกูยิ้มได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ยิ้ม อย่าตีตัวเสมอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อืม ถ้าใจเรายังไม่มี แข็งเหมือนก้อนปวกอยู่อ่ะอืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ได้ไปว่าคนอื่นนะแค่อธิบายให้ฟัง อธิบายว่า ใจเรานะ ถ้าใจเรา ตัวเราเนี่ยใจเราบุญอยู่แล้วไง เราไม่ได้ไปวัดหรอก เราไม่ได้ไปทำบุญร้อยล้านเหมือนคนอื่นนะ เราอยู่ที่ใจไงโอ้วันนี้กูมีมะขาม หนึ่งโลเนี่ยแล้วกูมีคนอ่ะสิบคนเนี่ย ระหว่างหนึ่งโลน่ะ คุณจะเอามะขามไปทำบุญที่วัด หรือว่ากูรอก่อนกูเอาไปทำบุญที่วัด สิบวันถ้าคุณไม่ได้ไปวัดอะมะขามนั้นเน่าแน่นอน แล้วสิบสิบคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ข้างๆเราเนี่ย ทำไมคุณไม่คิดล่ะแบ่งให้เขากินคุณก็ได้บุญเหมือนกัน โดยที่ไม่ต้องไปถึงหลวงพ่อหลวงพ่านะเออ ทุกอย่างอะมะขามโลหนึ่ง มีคนที่กำลังอยากน้ำลายหยดหยาดเยิ้มน่ะ อย่างเงี้ยนะอืม ให้เขากิน คนละข้อมือก็ยังดีอาศัยอมแล้วมันแบบ จี๊ดจ๊าดน้ำลายหยดหยาดเยิ้มนะ มันก็ได้บุญเหมือนกัน เออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บางคนน่ะถามมาเยอะ ถามมาเยอะว่าทำไมมาดามเนี่ยไม่ไปทำบุญที่วัดบ้างอะไรบ้างนู่นนี่นี่นั่น มาดามทำมาเนี่ยคุณไม่รู้หรอกว่ามาดามทำมากี่ปีแล้ว ทำมากี่ปีแล้วหลายปีแล้วนะ เออเพราะฉะนั้นแล้วมาดามมันมีบุญเยอะเพียงพอ จนไม่รู้จะเยอะยังไงแล้วแล้วมาดามหันมาช่วย เอฟ ซี เนี่ย มาดามไม่ใช่ว่าจะต้องเข้าวัดอย่างเดียวแล้วกูได้บุญนะอืม มาดามต้องนู่นนี่นี่นะนะ เออแล้วทำบุญกับ เอฟ ซี นะมนุษย์ด้วยกันนะ อย่าลืมนะทุกอย่างที่มาดามเนี่ย ผ่านในสายตาเนี่ย แม้แต่สุนัขตัวหนึ่งนะมันเดินไปแล้วมันมามองหน้านะ มาดามยังไม่ไม่ไม่ได้ว่านะ หมาตัวนี้แม่มาดามยังไม่ได้ว่านะ มาดามมองว่าอืมน่ารักดีจังเลยเห็นไหม การทำบุญน่ะมันอยู่ที่ใจว่า เราจะตีความหมาย ไปแบบไหน เออ เราจะตีความหมายแบบไหนให้มันได้บุญ เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างมันอยู่กับเราเนี่ย กูทำสิ่งนี้นะไม่ใช่สิ่งของกู กูจะทำอะไรก็ได้ เห็นไหม สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจอ่ะรู้แล้วไง อืมคิดเสียสิว่า ไม่มีใครเห็นนะ แต่เราเห็นเรานะรู้ทุกอย่างนะว่ามันอะไรจะเกิดขึ้นอยู่ในใจนะ เออ เพราะฉันผ่านมาหมดแล้ว ถือศีลกินเจฉันผ่านมาหมดแล้ว อ่าฉันผ่านมาหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่เราไม่ได้เจอ ประสบการณ์ด้วยตัวของตัวเองเนี่ย เราจะไม่รู้ไม่สำนึก จะไม่แก้ไขตัวเองไปจนกว่าที่เราจะ ปึ๊กวันสุดท้ายแล้ว ไม่ย้อนนะบางคนถึงวันสุดท้ายก็ไม่ย้อนไม่คิดนะ ไม่คิดว่าส่วนบุญส่วนกุศลมันมีจริงหรือเปล่า อ่า เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวเราหรือตัวเขาหรือตัวใครก็แล้วแต่ ถ้าเป็นไปได้นะ นึกถึงความดี ของตัวเองก็ได้ถ้าไม่นึกถึงความดีของคนอื่นน่ะอืมนึกถึงความดีของตัวเองนะไว้ว่า ถามตัวเองเนี่ยวันนี้กูทำดีกับใครบ้าง วันนี้กูทำดีกับครอบครัววันนี้กูทำดีกับลูกแค่ไหน บอกรักลูกหรือยังวะ อย่าบอกแต่ปากนะแม่รักลูกนะ เอาใจเนี่ยไปรัก เอาความรู้สึกความอบอุ่นความจริงจังจริงใจเนี่ยไปรัก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราส่งสัญญาณไปหาใครก็ได้ ถ้าเราส่งสัญญาณไปด้วยแรงบุญ ตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรือว่าผัวเมียหรือครอบครัวเหมือนกันนะ ชีวิตของผัวเมียน่ะอย่าลืมนะ อย่าลืมนะว่า ผัวกู อย่าลืมนะว่าเมียกู ขึ้นชื่อว่าอืมอย่าลืมนะ เพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อเรา เอาเขามาร่วมทุกข์ร่วมสุขใน จุดๆๆด้วยกันน่ะอย่าคิดนะว่ามันไม่มีบุญคุณนะ พ่อแม่เขาเลี้ยงลูกเขามานะ ท้องเก้าเดือนนะ กว่าที่เขาจะได้มาเป็นเมียเรากว่าที่เขาจะได้มาเป็นผัวเราเนี่ย พ่อแม่เขาลำบากแค่ไหนอุ้มท้องมาเก้าเดือนนะ กว่าที่เขาจะเลี้ยงโตขึ้นมานะหมดเท่าไหร่พ่อแม่เขานะ ไม่เคเมีย ก็ให้เคพ่อกับแม่เขาบ้าง ไม่เคผัว ก็ให้เคพ่อกับแม่เขาบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยห้าสิบห้าสิบเนี่ยอย่าคิดว่ามึงเป็นแค่เมียกู อย่าคิดว่ามึงเป็นแค่ผัวกู อย่าคิดว่า กูเลิกกับมึงวันนี้กูเอาพรุ่งนี้ก็ได้อืม คิด แคร์ว่าพ่อแม่เขาบ้างคนที่เขาเลี้ยงมา เขาก็มีหัวใจเหมือนกันอืมแต่พ่อแม่เขาว่าลูกเขาได้ไหมได้ เพราะว่าเขาเลี้ยงมา แต่ลูกอะ ควรที่จะแคร์ใครบ้าง แคร์พ่อแม่เราแคร์พ่อแม่สามีแคร์พ่อแม่เมีย แคร์ญาติพี่น้องอืม แล้วก็อย่าลืมนะว่าแคร์ตัวเองด้วย เพื่อที่จะให้ลูกเต้าของเรานะ่ะเป็นเยี่ยงอย่าง ถ้าเรายัง มีปากเสียงมีนู่นมีนี่ มีตัวอี ตัวคอควายงองัวเยอะแยะไปหมดนะ เราพูดอยู่ในบ้านของเรานะอย่าลืมนะ เราอยู่ลูกเราสามคน แต่เราด่าสมมติเราด่าผัว ไอ้นู่นไอ้นี่อีนั่นอีนี่นะ อย่าลืมนะทุกอย่างที่ลั่นวาจาออกไปนะมันไปตกอยู่กับลูกลูกได้ยินวันละนิดลูกได้ยินวันละหน่อย ลูกได้ยินจนติดเป็นนิสัยแล้วว่า โตขึ้นมานะ อย่าบอกว่าให้สอนให้ลูกเป็นคนดีเพราะมันได้ทุกสิ่งทุกอย่างกับแม่เนี่ย ตั้งแต่เล็ก เริ่มเรียนรู้ จนโตมาสิบกว่าขวบ ทำไมลูกเรานู่นทำไมลูกเรานี่ หันมองตัวเองอยากให้ลูกได้ดีใช้คำพูดดีๆหวานๆ กับลูกกับเมียกับผัวกับพ่อกับแม่กับญาติพี่น้อง รู้จัก มีปลาต้องโกตัวหนึ่งน่ะซื้อมาเนี่ย แล้วมีเด็กอยู่ห้าคนเนี่ย ปลาต้องโกตัวหนึ่งนะ แอบให้ลูกแล้ววิ่งเข้าในห้องกินเหรอ เพราะฉะนั้นแล้วนะลูกเขา ก็คือลูกเขาลูกเราก็คือลูกเรา แต่ว่าเราต้องแยกแยะนะว่า เด็กก็คือเด็กเพราะฉะนั้นแล้วลูกเขากับลูกเราเนี่ย ให้รักเท่ากัน อย่ารักแต่ลูกเรา วันหนึ่งขึ้นมา ถ้าเราไม่มีชีวิตอยู่ ถ้าคนอื่นทำกับลูกเราบ้าง เราจะรู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นแล้วเด็กก็คือเด็ก คนแก่ก็คือคนแก่ ให้แยกแยะ อะไรก็แล้วแต่นะ อย่าคิดนะว่า ก็แล้วแต่ กูยังแข็งแรงอยู่ไง แล้วแต่ อย่าคิดนะ อืม ผู้มีพระคุณ ไม่จำเป็นต้องคำว่าพ่อหรือแม่ ผู้มีพระคุณนะ มันหลายผู้มีพระคุณ หนึ่ง เพื่อนร่วมงาน อืม ก็คือมีผู้ ผู้มีพระคุณ ก็คือเราได้ไปเรียนรู้ด้วยกัน ก็คือนู่นนี่นี่นั่น สอง อะไรหลายๆอย่างอะ ทุกอย่างอะ เกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างอะ อืม แม้แต่ว่า เอ้ย กูเดินไปสิบโลน่ะ มอเตอร์ไซค์ผ่านมานะ ถ้าเขาจอดให้นั่งไปนะ ก็ถือว่าเขามีพระคุณเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่า เอ้ย นู่นนี่นี่นั่น มึงต้องเอามาให้กูสิบล้านก่อน กูถึงจะมีพระคุณกับมึงนะ แค่เขาเรียกขึ้นรถได้ เราไม่ได้เดินนี่ก็มีพระคุณแล้ว อืม เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้มองข้าม เออ มันมีสุนัขนะ ที่เลี้ยงไว้นะ อย่าลืมนะ มึงแกเป็นแค่สุนัขนะ อืม วันหนึ่งเห่าวันนุ่งนี่นี่นั่น รำคาญ เพราะฉะนั้นละ อะไรก็แล้วแต่ ให้เราคิดเสียว่า เออ มันเห่ามันหอนมันก็ดี อย่างน้อยๆเราก็รู้แล้วไงว่าอะไรมาบ้านเราบ้าง อะไรบ้าง ก็เหมือนเพื่อนฝูงแต่ละคนที่พบปะคุยกันเนี่ย คนนั้นนี่นี่เนี่ยก็คือ เออ แลกเปลี่ยนบรรยากาศ แต่ว่าคนนั้นเลวนะ เรามันอยู่กับเรานะ ว่าเราเนี่ยจะไปเลวเหมือนคนอื่นไหม ไม่ เพราะฉะนั้นเราทุกอย่างอยู่กับเรา เราแยกแยะได้นะ คนนั้นชั่ว เราคบได้ไหม ได้ เราปฏิบัติเอาว่า ให้คิดเป็นบทเรียนว่ากูจะทำกับเขาเหมือนเขาไหม ไม่ อืม ทุกอย่างมันอยู่ที่เรา ก็เหมือนเรากำลังทำงานอย่างนี้แหละ ไอ้คนนั้นมึงทำนี่ กูนี้กูทำอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นแล้วการเอาเปรียบกันเนี่ย ตาไม่เห็นหรอกนะ แต่ว่าใจตัวเองเนี่ยมันรับรู้ทุกอย่าง เออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าลูกเรามีธุรกิจขึ้นมา แล้วลูกเราเจออย่างนั้นนะ เราจะบอกลูกว่ายังไง ไล่มันออกเลย อืม ด่ามันเลย ตะเพิดเลย เราจะสอนอะไรกับลูก หรือว่าเราจะให้โอกาสเขานะ ให้เวลาและเหตุผลเขาแก้ตัวไหม เราจะสอนอะไร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทำไมมาดามถึงให้เวลาและโอกาส ถ้ามาดามทำได้ไหมได้ มาดามเคยผ่านประสบการณ์เยอะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ อย่าลืม วันนี้มันยังไม่สายเลย แก้ไข ปรับปรุง มาดามพร้อมที่จะให้โอกาส เอฟ ซี ทุกคน ผิด ไม่มีใครหรอก สมัยก่อนอะโอเค อาจจะลงโทษนู่นนี่นี่นั่น แต่มันไม่มีประโยชน์ไง มันไม่มีประโยชน์เท่ากับการให้อภัยซึ่งกันและกันนะ การให้อภัยซึ่งกันและกันและให้เวลาและโอกาสเนี่ย มันมีประโยชน์เยอะยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดนะ อืม ก็แค่ อยากฟังก็ฟัง ไม่อยากฟังก็ไม่ฟัง แค่นั้นแหละ เพราะว่าหลายๆคนอะที่มาดามพูดออกไปวันนี้คลิปนี้นะ มาดามไม่ได้ว่าได้ด่านะ แค่เล่าให้ฟัง แค่เล่าให้ฟัง